ตรัยโศก เล่าเรื่อง
พรานใหม่ใจระห่ำภาคที่2ตอนที่3แก้แค้นสำเร็จ กว่าอาทิตย์เต็มๆหลังจากที่ไอ้วันอาการดีขึ้นมันลงหลักปักฐานอยู่ที่บ้านของไอ้สมดั่งเป็นลูกเป็นน้องชายหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวพันกันทางสายเลือด ในทุกๆวันมันทั้งคู่จะพากันออกไปที่ป่าหลังหมู่บ้านตั้งแต่เช้าบ้างก็นอนค้างคืนแล้วก็กลับมาในเช้าของอีกวันพร้อมสัตว์ที่ยิงได้ เป็นไก่ป่าไก่ฟ้าหรือลามไปยังกระจงตัวเขื่อง ไอ้สมบอกอย่างภาคภูมิว่าไอ้วันศิษย์ของมันคนนี้เป็นเด็กหัวไว สัตว์ป่าชนิดไหนก็ตามที่มันทั้งคู่ถือกลับเข้ามาในหมู่บ้านล้วนแล้วแต่เป็นฝีมือของไอ้วันทั้งสิ้น แน่นอนว่าไม่มีใครร้อนใจกับพฤติกรรมของมันทั้งคู่เว้นก็แต่หญิงชราเมียของตาที่ตายเพราะควายขวิดในตอนเฝ้าสวน นางมาหาไอ้สมทุกวันแรกๆก็ถามไถ่กึ่งอ้อนวอนว่าเมื่อไรจะจัดการแก้แค้นให้ผัวนาง นานวันเข้าก็เปลี่ยนเป็นกรอกตามองด้วยความเหยียดหยามค่อนแคะคำพูดที่ไม่น่าออกจากปากของผู้ที่อายุจะพ้นวันพ้นพรุ่งยังไม่รู้แน่ นั่นเป็นนิสัยส่วนตัวของนางที่ไม่มีใครชอบใจนัก มึงพร้อมหรือยังไอ้วัน แทนคำตอบเด็กน้อยที่บัดนี้แววตาแก้วกล้าผิดกับเมื่อครั้งที่สมซานหนีตามมาหาไอ้สม ยกปืนแก๊ปที่มันได้รับมาจากพ่อของไอ้ก้อนเล็งไปยังโคนมะละกอต้นหนึ่งซึ่งมีขนาดเท่าขา แต่แล้วก็ตวัดขึ้นไปจนถึงยอดแล้วลั่นเปรี้ยงออกไปปิดเอาทั้งยอดลงมากองกับพื้นระยะไม่ต่ำกว่า15 เมตรที่ไอ้วันเล็งยิงในชั่วอึดใจไอ้สมยิ้มด้วยอาการพึงใจ ทุกสิ่งอย่างที่มันถ่ายทอดให้เข้าไปกระจุกอยู่ในหัวของไอ้วันและเด็กน้อยเอามันออกมาใช้งานได้อย่างดีเยี่ยม ดี งั้นเช้ามืดพรุ่งนี้เราจะไปล่าไอ้ควายตัวนั้นกัน ไอ้สมบอกกระหยิ่มยิ้มย่องหญิงชราเองก็มีสีหน้าพอใจ หันหลังกลับหมายจะคืนถิ่นพำนักที่อยู่ไม่ไกลกันมากนักทว่าไอ้สมเรียกไว้เสียก่อน จำไว้ให้ดีนะยายผู้ใหญ่ต้องทำตัวให้เด็กเคารพ การที่ยายมาค่อนแคะฉันแบบนี้ฉันไม่ชอบการจะขอร้องให้ใครช่วยก็ควรพูดดีๆกราบกรานคานเข่าเข้ามาได้ยิ่งดีเข้าไปใหญ่ คราวหน้าอย่าเสือกมาวางก้ามด่าทอฉันแบบนี้อีกไม่อย่างนั้นฉันจะใช้หัวยายนี่แหละเป็นที่รองปืน ไม่ได้เลี้ยงฉันมาตั้งแต่อ้อนแต่ออกยายไม่มีสิทธิ์ แววตาแน่นิ่งเย็นชาจ้องมาไม่กระพริบนั้นทำให้หญิงชรารู้ว่าไอ้สมพูดจริง ชายหนุ่มตรงหน้านี้ไม่ใช่ไอ้สมคนเดิมที่เคยแต่ยิ้มแย่ๆเมื่อถูกบ่นด่าโดยไม่มีเหตุผลอีกต่อไปแล้ว ใบหน้าซึ่งเหี่ยวย่นตามวัยชราซีดจนไม่รู้จะซีดยังไงยืนทึ่งมือลือเป็นเสาหินมองตามแผ่นหลังไอ้สมและไอ้วันที่เป็นฝ่ายเดินเข้าบ้านไปจนลับสายตา คืนนั้นทั้งคืนไอ้วันนอนกระสับกระส่ายไม่สามารถข่มตาหลับได้ภาพของควายตอนนั้นที่ควบทะลุดงหวายเข้ามาสังหารพ่อแม่ของมันอย่างไร้ปาณี ยังคงติดตาตรึงอยู่ในมโนสำนึก ทางด้านไอ้สมนั่งชันเข่าสูบยามองพระจันทร์อยู่นอกชาน อาการพลิกตัวไปมาจนเรือนลั่นเอียดอาร์ตของไอ้วันซึ่งห่างกันเพียงฝ้าไม้สับฝ้าขั้น มันรับรู้ได้โดยตลอดและรับรู้ด้วยว่าในใจของเด็กน้อยนั้นครวญสิ่งใดอยู่ ใจดีๆไว้เถอะไอ้วันยังไงซะมึงก็ต้องเจอกับไอ้ควายตัวนั้นยังไงซะไม่มึงก็มันที่ต้องตายแต่ขอให้เชื่อไว้อย่าง ทำทุกอย่างที่กูสอนจำมันให้ขึ้นใจก่อนมึงจะตายกูจะปกป้องมึงเต็มกำลังขอให้เชื่อกู คำพูดลูกทุ่งลูกทุ่งแต่จริงใจของไอ้สมราวกับเป็นยานอนหลับที่ถูกรมผ่านควันไฟ ใครก็ตามที่สูดดมเข้าไปจะหลับไหลอย่างง่ายดายไอ้วันถอนใจด้วยความโล่งสิ่งต่างๆที่ขบคิดจนหัวแทบแตกพลันมาลายหายไปในพริบตา และมันก็หลับไหลไปในเวลาต่อมาอีกไม่นานเช่นกัน หยาดฝนเริ่มโรยโปรยลงมาอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ย มันตกตั้งแต่ยามดึกสงัดหนักหน่วงจนแทบไม่ได้ยินเสียงอื่นใดในอาณาบริเวณโดยรอบ และมาเพลาลงเอาตอนก่อนรุ่งสางเพียงชั่วโมงเศษ นั่นไม่ใช่ปัญหาของการแกะรอย ตามที่สมคิดควายตัวนั้นบาดเจ็บแม้จะเล็กน้อยจากกระสุนปืนแก๊ป และมันยังเพิ่งสังหารคนไปเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาฉะนั้นมันจะยังไม่ไปไหน ด้วยสัญชาตญาณควายมันคิดว่ายังไงอีกประเดี๋ยวก็มีเหยื่อรายใหม่มาให้มันลับเขา มันจะไม่หนีหายไปไหนและไล่ฆ่าใครก็ตามที่ผ่านเข้ามาในสายตาจนกว่าจะพอใจ ไม่ก็ตัวมันเองถูกยิงตายมันจะวนเวียนอยู่ในป่าแถบที่ซากศพของพ่อแม่อวันกองเน่าอยู่ เต็มที่ก็กินอาณาบริเวณรอบๆสักไร่สองไร่ แต่ถึงยังไงมันก็จะเดินวนเป็นวงกลมและไอ้สมกับไอ้วันจะเริ่มแกะรอยมันจากจุดนั้นนั่นเอง วันเต็มๆที่ทั้งคู่เดินเตร็ดเตร่ไปตามทางด่านไอ้สมชี้นกชี้ไม้สั่งสอนว่าหญ้าชนิดใดเป็นพิษ ต้นไม้ชนิดใดเป็นสมุนไพรและต้องใช้อย่างไรเวลาไหน จวบจนใกล้เวลาเย็นหลังจากที่ทั้งคู่พากันข้ามลำธารตื้นๆและเติมน้ำจนเต็มกระติกก็พากันนั่งพักอย่างลานหินโล่งเตียนไร้พุ่มไม้ใบหนาปิดกั้นตอนหนึ่งซึ่งคั่นกลางระหว่างดงผักและลำธารที่ว่า หากมีตัวอะไรข้ามลำธารมาไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์เราจะรู้ได้ เราจะได้ยินเสียงดงผากนั่นอยู่เหนือลมซ้ำยังแทรกตัวกันหนาทึบ ลานหินนี่ก็สูงชันยากที่จะปีนป่ายขึ้นมาโดยง่ายทำนองเดียวกันถ้ามีอะไรโผล่มาไม่ว่าจะดีจะร้ายมันจะทำให้เรารู้ตัว นั่นคือคำอธิบายยืดยาวที่ไอ้สมบอกแก่ไอ้วันเมื่อถูกถามว่าทำไมถึงไม่หาสถานที่อันมิดชิดพรางตัวในการพักผ่อนหลับนอนคืนนี้ ซึ่งไอ้วันเองก็หัวดีเข้าใจง่ายไม่ต้องอธิบายซ้ำ ข้าวเย็นวันนั้นเป็นไก่ป่าสองตัวที่ไอ้สมปล่อยหน้าที่ให้ศิษย์คนเก่งเป็นคนลองปืนทั้งคู่อิ่มหนำโดยไม่ลืมเจียดให้เจ้าป่าเจ้าเขาแม้ไอ้สมจะกลายเป็นคนบ้าระห่ำไม่กลัวใครหน้าไหนแต่เรื่องธรรมเนียมป่ามันก็ไม่เคยละเลยและไม่คิดจะละเลยจนกว่าชีวิตความเป็นพรานของมันจะหาไม่ ดึกสงัดผ่านเข้ามาอย่างรวดเร็วไอ้วันทำได้ดีกว่าที่คิดไว้มันสามารถกลนเบาๆโดยที่มีย่ามต่างหมอนและผ้าขาวม้าผืนบางห่มนอน ความเป็นจริงที่หลายคนอาจหวาดหวั่นว่าเวลานี้ตนเองอยู่กลางป่าลึกไม่สามารถทำอะไรไอ้วันได้เลย ดวงจันทร์ที่สมแงนมองแทบจะตลอดเวลาคล้อยต่ำไปทางทิศตะวันตกแล้วเริ่มถูกเมฆหมอกบดบังอากาศเย็นขึ้นอย่างรวดเร็ว ป่าทั้งป่าที่เคยระงมก้องไปด้วยเสียงหรีดดิ่งเรไรและเสียงน้ำไหลกลับเงียบกริบแบบฉับพลันตามด้วยเสียงไม้หักลั่นเป็นจังหวะเบาๆราวกับอาคันตุกะพยายามระวังตัวอย่างสุดชีวิต ใช่แต่ไอ้สมที่สัมผัสได้แม้แต่ไอ้วันที่ใช้เวลาฝึกอย่างจริงจังเข้มงวดเพียงอาทิตย์เดียวยังรู้ตัว มันลืมตาโพลงดีดตัวขึ้นนั่งขวาปืนแก๊ปข้างกายและง้างนกรออย่างรวดเร็ว ใจเย็นๆลดนกลงซะเดี๋ยวลั่นเปรี้ยงขึ้นมาหลังกูจะเป็นรูโหว่เปล่าๆคำเตือนนั้นของไอ้สมไม่ใช่การล้อเล่นแม้ไอ้วันจะทำทุกอย่างได้ดีแต่มันก็เผลอหันปากกระบอกปืนไปทางไอ้สมโดยไม่รู้ตัว ฉะนั้นเมื่อตั้งสติได้จึงค่อยๆลดนกลงด้วยอาการแผ่วเบาช้างน่ะ ไอ้สมบอกพยักพเยิดไปทางดงผากฝั่งตรงข้าม คงจะลงมากินน้ำพอเห็นแสงไฟก็เลยมาดูแก้สงสัยแต่มึงถือปืนเตรียมเอาไว้แบบนั้นก็ดีแล้ว ทำไมหรือช้างมันจะปีนขึ้นมาเล่นงานเราหรือพี่ ไอ้วันถามเสียงตื่นเปล่าช้างนะไม่เป็นไรหรอก แต่ไอ้ที่มากับช้างนั่นละอันตรายไม่รู้ว่ามาด้วยกันหรือแอบตามมาแต่กลิ่นนี่โชยหึงเชียว หนึ่งในโขลงตรงดงผากนั่นถ้าไม่ใช่ป่วยก็มีตัวลูกที่ต้องคอยคุ้มกันไอ้ลายเลยตามมาติดๆไอ้ลายเสือหรือ เท่านั้นเองไอ้วันกลับมาเป็นเด็กตื่นตูมอีกครั้ง ใจเย็นๆเสือน่ะเป็นนักล่าที่ไม่โง่ ไม่มีเสือตัวไหนที่ย่องตามเหยื่อโดยที่ตัวเองอยู่เหนือลมหรอกฟังสิ ป่าผากด้านล่างแตกโครมเมื่อช้างโขลงใหญ่จำนวนยังไม่แน่ใจนักแต่คือมันส่งเสียงขู่คำรามก้อง อาจเป็นแม่แปลกคุมโขง เสียงพุ่งตะลุยจนดงผากหักโค่นพังทลายแว่วไกลออกไปทางทิศเหนือพร้อมๆกับเสียงคำรามอย่างเกรี้ยวกราดฉุนเฉียวของเจ้าของกลิ่นสาบเสียงนั้นบ่งบอกว่ามันยังไม่ไปไหนความคิดโง่ๆของมันคงปลงใจว่าแสงไฟบนผาหินนั่นแหละที่ทำให้เหยื่อของมันตื่นแน่ละในเมื่อเหยื่อชิ้นใหญ่หลุดไปก็ต้องจัดการกับเหยื่อชิ้นใหม่ที่ง่ายกว่าซึ่งก็คือมนุษย์ผู้ก่อกองไฟนั่นเอง มันกระโจนพรวดเดียวโผล่จากดงผากขึ้นมายืนตระหง่านง้ำห่างจากทั้งคู่เพียงไม่กี่หลา กลิ่นสาบปนเน่าโชยมาเข้าจมูกจนไอ้วันสำลัก แผลเน่าที่ทั้งเลือดและหนองย้อยจากปากขนเม่นที่ติดเป็นหนามกระบองเพชรตามขาหน้าและหน้าอกรวมไปถึงอีก 3-4 แห่งในปากจนมันงับแทบไม่ลง ขนซีดจางและยังแสดงอาการเหี่ยวย่นนั่นบ่งบอกได้ดีทีเดียวว่าทำไมมันถึงกลายเป็นเสือโง่ๆที่ปล่อยให้เหยื่อรู้ตัว มันแก่มันเจ็บและหิวเกินกว่าจะทำใจล่าอย่างเงียบเชียบดังที่เคยเป็นมา เสือโคร่งเป็นสัตว์นักล่าชนิดเดียวกับงูเหลือมแต่มันไม่สามารถลงเดือยนอนนิ่งอ้าปากรอเหยื่อวิ่งเข้ามาให้กินได้ นักล่าก็ต้องล่าต่อให้เจ็บปางตายแต่หิวเมื่อไหร่ก็ต้องล่า นั่นเป็นกฎของธรรมชาติ การกระโจนขึ้นมาด้วยความสูงร่วม 5-6 เมตรนั้นอาจเป็นการใช้เรี่ยวแรงเฮือกสุดท้ายของมันแล้วก็เป็นได้ ให้สมสังเกตจากเนื้อตัวที่สั่นเทาการหายใจกระเส่าและอาการโงนเงน แต่ยังพยายามขืนตัวไม่ให้ล้มของเสือชราตรงหน้า สมแล้วที่เป็นเจ้าป่ามึงเกิดมาและอยู่อย่างห้าวหาญแม้เวลาจะตายก็ยังตายอย่างห้าวหาญ ไอ้สมพึมพำเบาๆยกปืนของตัวเองขึ้นเล็งจ้องเข้าไปที่ในตาสีอำพันสะท้อนกองไฟของอีกฝ่าย ราวกับว่าในห้วงไม่กี่นาทีนั้นทั้งคู่สนทนากันในใจ เจ้าป่าอุทธรขอให้ปลิดชีพมันเสียให้พ้นทรมานและขอให้สมศักดิ์ศรีอีกด้วย และไอ้สมเองก็ตอบรับสั้นๆว่าได้ ด้วยความเคารพต่อศักดิ์ศรีของอีกฝ่ายเช่นกัน เสียงปืนแผดลั่นเพียงนัดเดียวเสือชราผงะถอยหลังนิดหนึ่งและล้มลงลูกตะกั่วทั้ง9เม็ดเปิดกะโหลกของมันจนแหว่งวิ่นสิ้นทรมาน ไอ้สมลุกขึ้นไปหาทรุดตัวลงนั่งข้างๆซากเสือ ถอนเอาขนเม่นเส้นหนึ่งทิ้งกล่าวเสียงแผ่ว สมศักดิ์ศรีของมึงแล้ว เราจะไม่เอาหนังมันหรือ หนังเสือผืนหนึ่งเห็นว่าราคาหลายบาทอยู่ ไม่ละ มันไม่ได้ตายเพราะเราล่ามันไม่ได้ทำร้ายใครมันตายอย่างสมศักดิ์ศรีของนักล่าศักดิ์ศรีของนักล่าที่มันแบกใส่บ่ามาไม่รู้กี่ปี มาเถอะมาช่วยกันดันศพของมันลงจากผาหินนี่ดีกว่าต้องทนนอนเหม็นทั้งคืน เสียงโครมครืนเมื่อซากเสือไม่ต่ำกว่า 6-7 ศอกถูกดันให้ร่วงลงไปยังป่าผากด้านล่าง และเวลาครึ่งคืนหลังจากนั้นก็ผ่านพ้นไปโดยไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นเกิดขึ้นอีกเลย ทันทีที่เห็นเส้นลายมือทั้งคู่มุ่งตรงขึ้นเหนือเพื่อไปยังจุดที่พ่อแม่ไอ้วันถูกฆ่า ธงของการล่าจะปักและเริ่มจากจุดนั้น ครั้งนี้ไอ้สมเร่งฝีเท้าจนไอ้วันต้องอ้าปากหายใจช่วย ความอบอ้าวแทบจะลมจับสลับกับเย็นเยือกของผืนป่า ทำให้ไอ้วันซึ่งไม่คุ้นชินกับการเดินทางไกลโดยไม่มีความตื่นกลัวเป็นที่ตั้งไปไม่เป็น ถึงอย่างนั้นมันก็ไม่แสดงความอ่อนแอออกมาให้เห็น นอกจากเสียงหอบหายใจถี่แล้วมันไม่บ่นหรือร้องโอดโอยเลยจนนิดเดียว จู่ๆไอ้สมก็หยุดนิ่งทรุดตัวลงนั่งกับพื้นทำสัญญาณมือให้ไอ้วันหยุดตามและเงียบที่สุดเท่าที่จะเงียบได้ สัญญาณนั้นมันรู้ดีมีบางอย่างเกิดขึ้นและมันไม่ควรเอ่ยปากถามใดๆจนกว่าไอ้สมจะเริ่มก่อน มันยังอยู่แถวนี้จริงๆมันยังอยู่มันยังไม่ไปไหน ไอ้สมบอกหันหน้ามองลูกศิษย์ตัวน้อยและเผยรอยยิ้มเสยะเหี้ยม รอยนี่ยังใหม่และนั่นไอ้สมบอกอีกชี้มือไปทางพุ่มหญ้าเตี้ยๆตอนหนึ่ง ขี้ของมันยังใหม่เยี่ยวยังเป็นฟอง อาจเดินวนเวียนล่วงหน้าเราไปไม่ถึง10 นาทีด้วยซ้ำ ตามเลยใช่ไหม ไม่ ไอ้วันตีหน้ามึนราวถูกตบหน้าด้วยรองเท้าช้างดาวเมื่อได้ยินแบบนั้น เราจะล่ามันที่นี่มึงขึ้นไปอยู่บนนั้นอยู่ให้นิ่งและเงียบที่สุดเท่าที่จะนิ่งได้ปืนยัดแต่ลูกโดดอัดดินเยอะๆอย่างที่กูสอน ถ้ามันโผล่มายิงเข้าซอกขาหน้าหรือไม่ก็ถอยกลับไปกลางตัวสักคืบไม่ก็ก้านคอ หาจังหวะยิงให้ได้เอาให้มันชะงักในนัดเดียวถ้าไม่ตายกูจะซ้ำเอง แล้วพี่สมจะไปไหน ไปล่อมันให้มึงยังไงไหลวันน้องรัก และเมื่อมึงกำจัดมันได้ต่อให้ใครจะว่ายังไงก็ช่างมึงเป็นพรานแล้ว ไอ้สมบอกด้วยใบหน้าเปื้อนยิ้มมือหยาบกร้านขยี้ศีรษะของไอ้วันจนผมหยักศกของมันยุ่งเหยิง ตกลงกันแค่นั้นไอ้วันก็จัดการสะพายแล่งปืนแก๊ปแล้วรีบปีนป่ายขึ้นไปตามลำไม้ลวกที่ขึ้นเป็นกออยู่ด้านหลัง จากนั้นก็ซุกตัวอยู่ยังตำแหน่งที่สามารถขยับตัวได้โดยไม่ทำให้ทั้งกอสั่นไหวหรือรั่นเอสอาร์เป็นที่สังเกต และยังต้องเป็นจุดที่สามารถมองเห็นด้านล่างได้ชัดเจนเล็งยิงควายป่าบ้าเลือดได้โดยไม่ติดกิ่งก้านสาขาใดๆมาบดบัง เมื่อเห็นว่าลูกศิษย์ซึ่งมันปลงใจว่าเป็นน้องรักต่างสายเลือดเดียวกันนั่งอยู่ในอาการที่พร้อมแล้วสำหรับสถานการณ์ใดๆที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ ไอ้สมลุกขึ้นยืนและกระทำการซึ่งพรานป่าทั่วไปไม่ทำและห้ามนักหนานั่นคือการเอะอะโวยวายเวียงมือเวียงไม้หักกิ่งก้านสาขาของพุ่มหนาหญ้าใดก็ตามที่เอื้อมถึง พร้อมกันนั้นก็สับเปลี่ยนกระสุนปืนจากลูกเก้าเป็นลูกร้อยยิงใส่พุ่มนั้นพุ่มนี้ 2-3 นัดดังสนั่น การกระทำนั้นเขาเรียกกันว่าป่าแตก ทุกอย่างที่ทำไปนั้นมีเพียงเหตุผลเดียวเพื่อล่อไอ้ควายป่าหน้าเด่นนั่นออกมา หากมันอยู่ใกล้การหักกิ่งไม้ผงผางจะทำให้มันสนใจแต่หากมันอยู่ไกลเกินเสียงปืนที่ยิงแบบโม่ซั่วนั่นละจะเป็นตัวกระตุ้น ลูกตะกั่วจากปืนแก๊ปที่บ่มหนังคงแสบร้อนเผาผ่าเมื่อได้ยินเสียงกัมปนาท และมันคงแล่นมาด้วยเรี่ยวแรงและโทสะมหาศาล กะว่าเจอหน้าไอ้คนที่ถือปืนเมื่อไรจะขวิดให้ไส้แตก และนั่นละสิ่งที่ไอ้สมต้องการ ไอ้สมหยุดนิ่งจากการกระทำทุกอย่างทรุดตัวลงนั่งนิ่งรอดูสถานการณ์และมันก็เป็นไปตามคาดเสียงหายใจฟืดฟาดแผ่นดินสะเทือนเลื่อนลั่น พร้อมด้วยอาการป่าไม้น้อยใหญ่หักโครมครามลั่นมาจากทิศเหนือ ซึ่งเป็นจุดที่ซากศพพ่อแม่ไอ้วันกองเน่าอยู่ไอ้สมยิ้มเหี้ยมกะทิศทางที่ควายตัวนั้นจะโผล่มาแล้วซุกตัวอยู่ยังพุ่มใดพุ่มหนึ่งเพื่อหลบซ่อน ไม่ถึงนาทีหมอดำทะมึนย่อมๆผู้เคยสังหารพ่อแม่ไอ้วันก็ปรากฏตัว มันยกปืนขึ้นประทับเล็งในทันทีด้วยอาการสั่นเทิ้ม ภาพความตายของพ่อและแม่ปรากฏขึ้นตรงหน้าฉายทับภาพควายป่าตัวมหึมาที่หันข้างให้ จุดตายทุกอย่างที่สมบอกไว้เผยรอรับลูกกระสุนอย่างครบถ้วนทว่าไอ้วันกลับประหวั่นเกินกว่าจะเหนี่ยวไกได้ ควายป่าผู้ไม่รู้ชะตากรรมยืนนิ่งแหงนหน้าสูดหากลิ่นเหยื่อ จังหวะนั้นคำพูดก่อนหน้านี้ที่ไอ้สมบอกก็ผุดเข้ามาทำลายความลังเลทุกอย่างของไอ้วันจนสิ้น เมื่อมึงกำจัดมันได้ ใครต่อใครจะว่ายังไงก็ช่างมึงเป็นพรานแล้ว ทันทีนั้นความลังเลอาการประหวั่นภาพมืดมนมัวหมองใดๆก็มาลายหายไป ไอ้วันจ้องสีข้างควายตัวใหญ่นิ่งเขม็งผ่านศูนย์ปืน มันจ้องจนแทบจะทะลุหนังหนาๆดำทะมึนจนเห็นปอดตับไตหัวใจที่เต้นตุบๆของควายตัวนั้น และเสี้ยววินาทีต่อมา ไอ้วันเหนี่ยวไกพร้อมๆกับที่พานท้ายถีบไหล่จนหงายท้องหากไม่ได้ลำไม้ลวกทั้งหวายรองรับไว้คงตกลงไปคอหักตายแล้วเป็นแน่ ควายป่าร่างสะท้านวูบหนึ่งยืนนิ่งและล้มโครมลงตาเบิกค้างไม่มีการซ้ำไม่จำเป็นอีกต่อไป ลูกโดดนัดนั้นของไอ้วันรุนแรงพอจะเจาะทะลุหัวใจควายฆาตกรตายลงในทันทีนั้นนั่นเอง ไอ้สมซุ่มดูเหตุการณ์ทุกอย่างความจริงแล้วจังหวะที่ไอ้วันลังเลมันมีโอกาสยิงแสกหน้าควายบ้าตัวนั้นได้สบายแต่ทว่ามันไม่ทำหากการตายของควายตัวนี้เกิดจากน้ำมือของไอ้สมมันจะไร้ความหมาย ไม่ใช่ต่อตัวมันแต่เป็นต่อตัวไอ้วันเองกระสุนนัดเมื่อครู่ทำลายกำแพงทุกอย่างไอ้วันจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ได้นับจากวินาทีนี้ จะเอายังไงต่อกับมัน ฉันต้องการหัวและเลือดของมันนิดหน่อย ไอ้วันตอบสั้นๆห้วนๆไอ้สมส่งมีดพรานอาถรรพ์ให้ทันทีที่ไอ้วันสัมผัสด้ามมันถึงกับเข่าทรุดล่างสถาน ไอ้สมไม่บอกว่าเป็นไปด้วยเหตุใดและไอ้วันเองก็ไม่อยากรับรู้ มันกัดฟันกำด้ามมีดจนแน่นแทงคอรองเลือดควายตัวนั้นใส่กระบอกไม้ไผ่จนพอเท่าที่ต้องการจากนั้นก็บั่นหัวขนาดมหึมาใช้เชือกป่านที่พกมาด้วยผูกสะพายขึ้นหลัง น้ำหนักของหัวควายเล่นเอาแอ่นหน้าแอ่นหลังแต่มันทนได้ทุกๆกระบวนการไอ้สมไม่ยื่นมือเข้าไปยุ่งใดๆเลย พ่อแม่ ฉันจัดการแก้แค้นให้แล้วนะ ตอนนี้ฉันไม่ใช่เด็กที่พ่อแม่ต้องห่วงอีกต่อไปแล้วไปสบายไปอยู่ในที่ที่เหมาะที่ควรไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องห่วงฉันอีกต่อไปแล้วนะ ไอ้วันนั่งคุกเข่ารินเลือดควายจากกระบอกลงบนผืนดินที่เปียกชื้นและส่งกลิ่นเหม็นหืนเน่าคลุ้งตรงหน้า ทั้งหนอนและแมลงวันตอมหึ่งรวมถึงซากเน่าของเศษเนื้อหนังเครื่องในที่เคยเป็นของมนุษย์สองผัวเมีย ไอ้สมยืนมองอยู่ห่างๆและห่างออกไปอีกทางร่างตะคุ่มของหญิงชายซึ่งมันจำได้ว่าคือพ่อแม่ของไอ้วันยืนเคียงกันสะอื้นไห้ ทั้งคู่ไม่สามารถเข้ามาใกล้ได้เพราะบางอย่างในตัวไอ้สมน่ากลัวเกินไป ไม่ต้องห่วงฉันจะดูแลไอ้วันมันเองฉันรักมันเหมือนน้องในไส้โชคชะตาคงส่งมันมาเจอกับฉันไปสบายเถอะ ไอ้สมบอกแก่สองดวงวิญญาณตายโหงที่ยังมีห่วงในใจทั้งคู่ค่อยๆเลือนหายไปแสดงถึงอาการหมดห่วง ไอ้วันลุกขึ้นยืนช้าๆอย่างมั่นคงมองซากศพของพ่อและแม่เป็นครั้งสุดท้าย ปาดน้ำตาที่มันประวารณากับตนเองและดินฟ้าอากาศในใจว่าจะไม่หลั่งออกมาอีกจนวันตาย ทีนี้จะเอายังไงต่อ ไอ้วันถามทั้งที่ยังไม่หันกลับมาน้ำเสียงของมันเจือไปด้วยอาการสั่นเครือน้อยๆ กลับหมู่บ้านบ่งบอกถึงความเก่งกาจของมึงจัดการกับหัวควายที่มึงแบกอยู่นั่นละ หาบ้านให้มึงสักหลัง ไอ้สมบอกแล้วทั้งคู่ก็เดินลัดเลาะกลับไปตามทางด่านสู่หมู่บ้านด้วยความเงียบงัน แม้ไหล่ทั้งสองข้างจะเลือดซึมเพราะน้ำหนักของหัวควายถ่วงจนเชือกบาดแต่ไอ้วันก็ยังเป็นไอ้วันไม่มีบ่นแม้แต่คำเดียว เมื่อถึงยามใกล้ค่ำก็หาที่พักทั้งคู่นอนโดยไม่จำเป็นต้องมีใครอยู่ยามรุ่งเช้าก็เดินออกเดินทางอีกครั้ง กระทั่งก่อนตะวันตกดินเพียงไม่นานทั้งคู่ก็ล่วงเข้าสู่เขตหมู่บ้านผู้คนมากมายทั้งเด็กและผู้ใหญ่ต่างเข้ามาต้อนรับและฮือฮากับสิ่งที่ไอ้วันแบกอยู่บนหลัง และยิ่งฮือฮากันเข้าไปใหญ่เมื่อรู้ว่ามันไม่ใช่ลูกไล่ที่แบกผลงานของไอ้สมแต่เป็นตัวไอ้เด็กน้อยกำพร้าคนนี้เองต่างหากเล่าที่เป็นคนจัดการ ไอ้สมขอแรงคนในหมู่บ้านช่วยสร้างกระท่อมหลังเล็กๆให้ไอ้วันอยู่อย่างเป็นการส่วนตัว แน่นอนมันยังอยู่ในเขตขามเดียวกันกับบ้านของไอ้สมนั่นเอง ใช้เวลาเพียง2 วันที่ซุกหัวนอนใหม่ที่จะเป็นเรือนตายของไอ้วันก็เสร็จสิ้น หัวควายถูกต้มจนเหลือแต่กระดูกขาวโพลนและขาวดำทะมึน ไอ้วันผูกมันไว้ที่เสาหน้ากระท่อมเพื่อเป็นการย้ำเตือนตัวเองว่านี่คือควายตัวแรกที่มันยิงได้และจะไม่ใช่ตัวเดียวอีกด้วย วันสองวันหลังจากนั้นไอ้สมและไอ้วันนั่งทอดหุ่ยเว้นว่างจากการเข้าป่า ไอ้สมเอ่ยปากบางอย่างขึ้น มึงเป็นพรานแล้วนะไอ้วัน พรานจะมีแต่ปืนอย่างเดียวไม่ได้ มึงต้องมีมีดด้วย เดี๋ยวฉันจะไปบอกตาสอนตีให้ก็ได้ ไม่ต้อง ไอ้สมค้าน กูจะพามึงไปเอาเอง มันเป็นมีดเล่มเก่าของกู กูทิ้งมันไว้ที่นั่นนานแล้ว วันนี้กูจะพามึงกลับไปเอา ไปเอาที่ไหน ไอ้วันถามด้วยความสงสัย ต้นตะเคียน